ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.2 ทุกคนนะคะ วันนี้รายวิชาคณิตศาสตร์กับครูอ้นนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการบอกจำนวนนับไม่เกิน 1,000 ด้วยหลักลูกคิดนะคะ จุดประสงค์ ก็คือเพื่อให้นักเรียนสามารถบอกจำนวนมากกว่า 100 แต่ไม่เกิน 1,000 ด้วยหลักลูกคิดนะคะ ทีนี้เราลองมาทบทวนกันดูก่อนนะคะ จากภาพนะคะ นักเรียนเห็นแผ่นตารางไหมคะ แผ่นตาราง เราจะนับทีละ 100 นะคะ ส่วน เป็นแถวนะคะ เราจะนับแถวละ 10 ก็จะได้ 200 กับอีก 30 ถ้าเป็นช่องสี่เหลี่ยมช่องเดียวนะคะ เราจะนับก็คือเป็นหน่วย ก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 หน่วยนะคะ ทบทวนแล้วทีนี้มาดู ทบทวนอีกก็คือการเขียนแสดงตัวเลขนะคะ ก็จะมีตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย แล้วก็ตัวหนังสือ สำหรับตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ เราจะพบเห็นได้มากมายทั่วไปเลยก็คือ 235 นะคะ ส่วนตัวเลขไทยเราจะเขียนได้ก็คือ 235 เหมือนกัน และตัวหนังสือ 235 เหมือนกันนะคะ อย่าเพิ่งลืมนะคะ มาดูการใช้หลักลูกคิด แสดงจำนวนนับไม่เกิน 1,000 นะคะ หลักลูกคิดเราจะเริ่มตั้งแต่ จากขวาไป ซ้ายนะคะ ทางขวาสุดก็จะเป็นหลัก หน่วย ต่อมาก็จะเป็นหลักสิบ และก็หลักร้อยนะคะ หน้าตาของหลักลูกคิดในหนังสือเราก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าในชีวิตประจำวัน ถ้านักเรียนเคยพบเห็นก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ทีนี้มาดู เริ่มจากหลักหน่วยเลย จากภาพนะคะ หลักหน่วยมีลูกคิดกี่ลูก นับพร้อมกัน 1 2 3 4 5 ก็จะมี 5 ลูก ก็จะได้ 5 ลูก แสดงเป็นหรือเท่ากับนะคะ 5 หน่วย ต่อมาภาพที่2มานับพร้อมกันอีก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ลูกนะคะ แสดงเป็น 10 หน่วยหรือเท่ากับ 10 หน่วยนั่นเอง ทีนี้ มาดูภาพต่อไป มาดูที่หลักหน่วยเหมือนเดิม นับพร้อมกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นักเรียนจะเห็นว่าในภาพนี้ หลักหน่วยนั้นจะเกิน 10 หน่วยไปแล้ว ถ้าเกิน 10 หน่วยไปแล้วจะต้องทำยังไงเอ่ย ทำไงนะ มาดูต่อไป สไลด์ต่อไป ถ้าลูกคิดในหลักนั้นเกิน 10 ลูก นักเรียนจะต้อง แทนลูกคิดในหลักต่อไปนั้น 1 ลูก เช่น จากภาพเดิมนะคะ ลูกคิดในหลักหน่วยของเราจะมี 12 ลูก นักเรียนเห็นได้ว่ามันเกินไปนะคะ ทีนี้เราก็ย้าย เอาลูกคิดทั้งหมด 10 ลูกนั้นออก แล้วก็ย้ายมาที่หลัก 10 เราก็จะได้ลูกคิดในหลัก 10 1 ลูก แล้วหลักหน่วยก็จะเหลืออยู่ 2 ลูก เห็นไหมคะ เราก็จะได้ 1 10 กับอีก 2 หน่วย ตามภาพที่คุณครูวงกลมนะคะ 1 10 กับอีก 2 หน่วย เห็นไหมคะ ย้ายจากหลักหน่วยมาหลัก 10 ก็จะได้ 1 10 กับอีก 2 หน่วย แต่ถ้าเป็นแผนภาพตาราง 12 หน่วยก็จะได้ช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ 12 อัน ก็เปรียบเสมือนเราเอา มาเรียงให้มันเป็นแถว หลัก 10 ก็จะได้ 1 แถวกับอีก 2 หน่วย ทีนี้มาดู นักเรียนดูภาพนะคะ ภาพนี้เรามานับพร้อมกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ในหลักหน่วยจะมีลูกคิดอยู่ 9 หน่วย หลัก 10 ก็จะมีอยู่ 1 2 จากภาพนี้เราก็จะได้ 2 10 กับอีก 9 หน่วย 2 10 กับอีก 9 หน่วยนะคะ ถ้าเขียนแสดงลูกคิดก็จะได้จำนวน 29ถ้าคุณครูจะแสดงจำนวนเป็น 30 30 ก็แสดงว่าเราจะเพิ่มลูกคิด มาอีก 1 ลูก 1ลูก เราจะทำยังไง ถ้าเพิ่มขึ้นมาอีก1ลูก มันเกินนะคะ เกินหลักหน่วยไป เราก็จะต้อง เอาหลัก หน่วย เอาลูกคิด10ลูกจากหลักหน่วยนั้นออก แล้วก็ไปเพิ่มที่หลักอะไรคะ หลัก10จะไปเพิ่มที่หลัก10ก็จะได้หลัก10เท่ากับ30ส่วนหลักหน่วยก็จะหายไป นะคะ นี่ก็จะได้ตามภาพ หยิบลูกคิดหลักหน่วยออก ทั้งหมดเลย10ลูก ก็ไปเพิ่มใน หลัก10นะคะ ก็จะได้30กับ0หน่วย หรือเท่ากับ30เพื่อแสดงจำนวน30นะคะ ที่ครูอยากได้ ก็จะได้ลูกคิดตามภาพ หลักหน่วยไม่มีนะคะ หลัก10ก็จะมีลูกคิดอยู่3ลูก ทีนี้ต่อมา ลูกคิด1ลูกในหลักร้อยนะคะ แสดงจำนวนเท่าไหร่ นักเรียนดูภาพ ลูกคิด1ลูกในหลักร้อยแสดงจำนวนเท่าไหร่ เท่าไหร่ ตอบ1เฉยๆได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ต้องตอบว่า100เพราะอยู่ในหลักร้อย ทีนี้มาดูภาพข้างล่าง หลักลูกคิดแสดงจำนวนมีหลักร้อย มีอยู่2ภาพก็เท่ากับ200กับอีก 1 2 3 30นะคะ แล้วก็หลักหน่วยอีก1 2 3 4 5 6 200กับ30กับ6หน่วย เราก็จะเขียนแสดงจำนวนได้ว่า236นะคะ มาดูทราบได้อย่างไร เราก็ดูทีละหลักเลยนะคะ ในหลักหน่วยนั้นมีลูกคิดกี่ลูกคะนักเรียน หลักหน่วยมีลูกคิด ทั้งหมด6ลูกใช่ไหมคะ6ลูก ก็แสดงจำนวนได้เท่ากับ6หน่วย ส่วนหลักสิบ มีลูกคิดกี่ลูกคะ3ลูก เก่งมากเลย3ลูก ก็แสดงจำนวนได้กี่สิบเอ่ย กี่สิบ30เก่งมากเลย ส่วนหลักร้อย หลักร้อยมีลูกคิดอยู่ 2 ลูก ก็แสดงจำนวนเท่ากับ 200 เราก็จะเขียนได้ว่าหลักลูกคิดนี้แสดงจำนวนเท่ากับ 236 โอเค 236ไปสไลด์ต่อไป การใช้หลักลูกคิดแสดงจำนวน 1,000 นะคะ ลูกคิดในหลักร้อย ก็จะเพิ่มจนครบ 10 ลูก 10 ลูกนะคะ 10 ลูกหรือ 10 ร้อยนั้นก็จะเท่ากับ 1,000 ทีนี้ในการเพิ่มในหลักพัน เราก็จะหยิบลูกคิดในหลักร้อยนั้นออกทั้ง 10 ลูก หยิบออกเลยทั้ง 10 ลูก จากนั้นเราก็จะไปเพิ่มในหลักพัน ก็จะได้ตามภาพเลย นี่ หลักพันจากที่ไม่มีลูกคิดเลย เมื่อเราเอาไปเพิ่มก็จะได้ลูกคิด 1 ลูก นี่ โอเคนะคะ 10 ร้อยเท่ากับ 1,000 ทีนี้มาดูแบบฝึกหัด นักเรียนดูแบบฝึกหัดที่คุณครูแจกไปได้เลยนะคะ ในแบบฝึกหัดนั้น ก็จะมีอยู่หลายข้อนะคะ แต่อันนี้คุณครูจะยกตัวอย่าง ข้อแรกเลย ให้นักเรียนเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก แสดงจำนวนตามภาพ ข้อที่ 1 ในหลักพันมีไหมคะ นักเรียนดูภาพไม่มีนะคะ ทีนี้หลักร้อยมีภาพกี่ภาพเอ่ย มีลูกคิดกี่ลูก นับ 1 2 3 มีลูกคิด 3 ลูก ก็จะเขียนได้ว่า 300 กับอีก 1 10 ใช่ไหมคะ แล้วก็ในหลักหน่วย นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ในหลักหน่วยมีลูกคิด 9 ลูก ก็จะได้ 319 ถูกไหมเอ่ย ข้อที่ 2 ในหลักพันไม่มีเหมือนเดิม เราก็ดูที่หลักร้อย หลักร้อย นับ 1 2 3 4 5 หลักร้อยมี 5 ก็เท่ากับ 500 500 กับอีก หลักสิบมี 1 2 กับอีก 20 ทีนี้ดูที่หลักหน่วย 1 2 3 4 5 6 7 500 กับอีก 20 แล้วก็กับอีก 7 หน่วยนะคะ อย่ารอคุณครูนะคะ นักเรียนถ้าทำได้นักเรียนเขียนไปเลยนะคะ ข้อที่ 1 319 ข้อที่ 2 527ทีนี้มาดูข้อที่ 2 ให้นักเรียนเขียนตัวเลขไทยแสดงจำนวน ตัวเลขไทย ดูลูกคิดอีกเหมือนเดิม ลูกคิดหลักร้อยมีอยู่ 2 ลูกก็เท่ากับ 200 เขียนสวยๆนะคะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัด หลักสิบมี 1 2 3 4 5 5 ลูก ก็คือ 50 กับอีกหลักหน่วย 6 หน่วย ก็จะได้ 256 หน่วย ข้อที่ 2 ข้อที่ 2 หลักร้อยมีลูกคิด 1 2 3 4 4 ลูกก็จะได้ 400 กับอีกหลักสิบ 1 2 3 4 ก็จะได้ 400 กับอีก 40 ส่วนหลักหน่วย หลักหน่วยมีลูกคิดไหมคะ หลักหน่วยไม่มี เราจะเขียน 44 เลข 4 2 ตัวได้ไหม ไม่ได้ ถ้าไม่มีนะคะ ถ้าไม่มี หลักหน่วย ถ้าไม่มีให้นักเรียนนั้นเติม 0 เราก็จะได้หลักหน่วยเป็น 0 หลัก 10 ก็คือ 4 หลักร้อยก็คือ 4 ได้ 440 หน่วย ทีนี้มาดูข้อที่ 3 ข้อที่ 3 เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และก็ตัวหนังสือแสดงจำนวน ข้อแรก หลักร้อยมีอยู่ 3 ก็เท่ากับ 300 หลักสิบมีอยู่ 2 ลูกก็ 320 หลักหน่วยมี 1 2 3 4 หลักหน่วยมี 4 ก็จะได้ว่า 324 หน่วย เลขไทย 324 24ช่องต่อไปให้เขียนเป็นตัวหนังสือก็ ส อาม3 รอ อย รอยไม้โท ร้อย ออีไม้เอกยี่ สออิ บอ10อีสี่ไม้เอก4ได้ไหมคะ ข้อที่3ครูให้ตัวอย่างข้อเดียวนะคะ จากนั้นให้นักเรียนไปทำนะลูก แบบฝึกหัดจะอยู่ที่แบบฝึกหัด 1.9 นะคะ ต่อมา เดี๋ยวคุณครูสรุปก่อน วันนี้เรื่องที่เราเรียนก็คือ การบอกจำนวนนับไม่เกิน 1,000 ด้วยหลักลูกคิดนะคะ สรุป จำนวนที่มากกว่า 100 แต่ไม่เกิน 1,000 เป็นจำนวนที่มีกี่หลักลูก 3 หลัก 3 หลักนี้ก็ได้แก่หลัก หน่วย หลัก 10 แล้วก็หลักร้อย 3 หลักนี้นะคะ หลัก หน่วย หลัก 10 แล้วก็หลักร้อย ตัวอย่างเช่น 101 ก็คือ 100 กับอีก 1 หน่วย ในหลัก 10 ไม่มีนะคะ ต่อมา 510 510 ก็คือ 500 กับอีก 10 ในหลักหน่วยไม่มี นักเรียนสังเกต ถ้าไม่มีเขาจะใส่เลขอะไรลูก เลขอะไรคะ ไม่มีก็จะใส่เลข 0 นี่เห็นไหมเลข 0 ต่อมา 999 ก็คือ 900 กับอีก 90 แล้วก็ กับอีก 9 หน่วย โอเค อีกหลักหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาเราบอกว่าจำนวนนับไม่เกิน 1,000 ก็จะเป็นหลักพัน 1,000 หมายถึงอะไรคะ10ร้อยใช่ไหมคะ10ร้อย เป็นตัวเลขที่แสดง หลักที่4นะคะ ถ้าอยู่ในหลักพันก็แสดงว่าจำนวนนั้นมีทั้งหมด4หลัก หลักลูกคิดเราจะเรียงจากขวาไปซ้ายก็จะเริ่มจากหลัก หน่วย หน่วย ขวาไปซ้ายนะคะ หน่วย 10ร้อย แล้วก็หลักพัน หน่วย 10ร้อย พัน พอดีเลย 1,000 ทีนี้มาดูการบ้าน การบ้านคุณครูให้นักเรียนเขียนใส่สมุด หรือก็กระดาษก็ได้ หรือเขียนข้างหลังของใบงานคุณครูก็ได้นะคะ ก็คือให้นักเรียนนั้นเขียนตัวเลขไทย แล้วก็ตัวเลขฮินดูอาราบิกแสดงจำนวน คุณครูจะให้จำนวนมา 235 หน่วย เราจะเขียนเป็นตัวเลขไทยกับตัวเลขฮินดูอาราบิกได้อย่างไร นักเรียนลอกโจทย์ด้วยนะคะ ลอกทั้งหมดเลย แล้วก็เว้นที่ว่างไว้สำหรับเติมคำตอบ ส่วนข้อที่2 จะให้นักเรียนเขียนเป็นตัวหนังสือ เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ ลืมหรือยังเขียนเป็นตัวหนังสือ เดี๋ยวคุณครูเขียนตัวอย่างให้ เขียนเป็นตัวหนังสือข้อแรก 391 เขียนเป็นตัวหนังสือก็จะได้ 300 391 นะคะ อย่างนี้นะคะ เขียนเป็นตัวหนังสืออย่าเพิ่งลืมนะลูก เรียนไปแล้ว คุณครูก็ให้ทบทวนแล้ว โอเคนะคะ ใครที่ดูไม่ทันนักเรียนแคปหน้านี้ไว้ก็ได้ลูก แคปไว้นะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย